ตำรวจมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน สอดคล้องกับแนวคิดการตำรวจชุมชน Community Policing ที่มุ่งเน้นให้ตำรวจและประชาชนได้มีส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาและดูแลทุกสุขในพื้นที่ พลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวไว้ว่า ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอและแก้ไขปัญหาชุมชน สังคมมีความสุขเรียบร้อย ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างยั่งยืน จะนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยและความยั่งยืนในทุกมิติ ด้วยเหตุนี้ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม จึงได้ดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม Stronger Together โดยได้ลงพื้นที่สำรวจปัญหาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบปัญหา ห้าสิบสี่ เรื่อง และสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดแล้ว ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ปัญหาด้านสังคม ลงพื้นที่ศึกษาค้นหาแกนนำ จุดประกายความคิด สำรวจปัญหา ร้องขอจากผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด ตำบลบางแก้ว ทราบว่า นายประมวล รัตดาวัน อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ป่วยติดเตียง มีฐานะยากจน บ้านสภาพทรุดโทรม ไม่สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ จึงได้ประชุมร่วมกับคณะกรรมการ กตล.ชมรมชาวปากใต้สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ดำเนินโครงการสร้างบ้านสานฝันหลังที่ สามสิบเก้า ให้กับนายประมวล รัตดาวัน จนแล้วเสร็จและส่งมอบในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม
พ่อสบายดีขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับสมชายขอค้านะคะ
สายตรวจทางอากาศโดรนอัจฉริยะ
ปัญหาเด็กแว้นที่ก่อความรำคาญ แก้ปัญหาสำเร็จด้วยการนำโดรนมาใช้ในการตรวจจับ สอง ปัญหาด้านเศรษฐกิจ สืบเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ตำบลบางแก้ว ยังมีความยากลำบาก มีรายได้ไม่เพียงพอรายจ่าย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของประชาชน จึงร่วมกับภาคีเครือข่ายพี่น้องประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา ชมรมชาวปากใต้ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม จัดทำโครงการจิตอาสาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยร่วมกันมอบข้าวสารขนาด ห้า กิโลกรัม จำนวน หนึ่งพัน ถุง ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบางแก้ว ณ โดมอเนกประสงค์วัดบางแก้ว เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ที่ผ่านมา โดยมีพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เป็นประธาน สาม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม สืบเนื่องจากปัญหาปลาหมอคางดำซึ่งเป็นปลาที่ทำลายระบบนิเวศวิทยา กินสัตว์น้ำทางเศรษฐกิจของเกษตรกร สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง จึงได้ร่วมกับประมงจังหวัดสมุทรสงคราม ภาคีเครือข่ายทำการจับปลาหมอคางดำเพื่อลดปริมาณปลาหมอคางดำในแม่น้ำลำคลอง ซึ่งเมื่อได้ปลาหมอแล้วได้นำมาปรุงเป็นอาหาร และทำน้ำปลา ทำน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำ เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ ข้าราชการตำรวจ และบุคคลในครอบครัวข้าราชการตำรวจ สี่ ปัญหาด้านการจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามได้รับหนังสือร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อำนวยการโรงเรียนถาวรานุกูล เกี่ยวกับปัญหาการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนในตอนเช้า ที่ผู้ปกครองจอดรถซ้อนคัน จอดแช่ จอดกีดขวาง รถสองแถวเข้าจอดรับส่งนักเรียนยากลำบาก อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ หลังรับเรื่องราว จึงได้จัดประชุมภาคีเครือข่ายผู้ปกครองครู เพื่อหาแนวทางร่วมกัน โดยได้จัดกรวยยาง จัดเจ้าหน้าที่อาสาจราจร ช่วยในการอำนวยการจราจรในตอนเช้า และยังได้นำเทคโนโลยีโดรนอัจฉริยะที่ขึ้นลงเองอัตโนมัติ มาช่วยในการบริหารจัดการจราจร ทำให้ภาพรวมการจราจรหน้าโรงเรียนได้รับการแก้ไขในทางที่ดีขึ้น ตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามจะยืนหยัดในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป